สวัสดีครับท่านผู้ชมครับดรชาลอครอบครัวตัวรอเราอยู่กันที่บ้านต้นกล้า นะครับถนนศรีนครินทร์ยี่สิบสามนะฮะยี่สิบสี่นะฮะมาแล้วนะฮะ <laughs> นะฮะเอาละพี่ปัดแล้วครับพี่ปัดจะนั่งแล้วครับ นะฮะ อ่า อ่าโอเค อ่าปื้มบ้าง อ่าปื้มปื้มมาปื้มมา อ่าพี่ปื้มบ้างน้องปลื้มบ้างครับอ่านั่ง เป็นไงปัดเป็นไง เป็นไง ชอบใจแล้วฮะท่านผู้ชมครับ มันมีสปริงช่วยด้วยนะฮะอ่า <laughs> อ่าเพิ่มมา อืม <laughs> อ๋อไปเล่นอย่างอื่นบ้างไป อืมมาแล้วฮะ คุณแม่กระเป๋าด้วยกัน ไปดูต่อนะฮะเด็กๆครับ อืม ตกน้ำแล้วก็แม่ตกน้ำแล้ว ลูกชายตกน้ำ นี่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  นู่นนู่นดูนั่นน่ะ วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
พ่อ เติมแม่ ถอดรองเท้ามาลงมาถอดไว้นี่มา
ถอดรองเท้าไว้เนี่ย
ถอดเท้าไปไหนวะถอด
หลุดแล้วคุณแม่เอาไปตัดไปข้างหน้า เอาละฮะตักทรายแล้วครับ ตักทรายแล้วครับ อืมเอาละฮะท่านผู้ชมครับ นี่นะฮะโอ้ตักทรายแล้วครับ เอาสีตักทรายยังไงปึ๊บ ตักสิ อ่ากำกับสิเอาตักทรายขึ้นยังไงไหมตักขึ้นไหมเออครับ ตักสิทดสอบสิทักษะการใช้มือ อืม อ่าพี่ปัดบ้างอ่ะ เอาละฮะตอนนี้เราจ้างแมคโครมาสองตัวแล้วครับช่วยกันขุดทรายแล้วครับ อืม
ไม่ได้
ลองขุดสิทักษะการใช้มือปุ๊บ ลองสิมือมีกี่เนี่ยดูพี่ปัด อ่าพี่ปัดตักยังไงฮะอึ๊บ อืม อืม ครับ
ดูเหมือนเครื่องพัง
เอาละฮะ
เงียบ เรียบร้อยทำของเขาพัง
อ่า
มันทำไม่ได้ ปื้มเขาทำของ เขาปื้มทำของเขาพังอ่ะ
ไม่พังหรอกครับเป็นอย่างนี้แหละครับ เขาออกแบบได้ฮะตัวเชื่อม
ไม่ได้ต่างหากนะไป
แปลรองเท้ามาแปลรองเท้า เครื่องอะไรครับ โอ้โหเล่นปลาใช่ไหมฮะ อืมน้องเล่นด้วยอ่ะอ่า
ว้าว โดเดนแล้ว เขาทำอะไรอ่ะ ทำอะไรกันอ่ะ ยิงกันเหรอยิงยิงใครอ่ะลูก
ทำได้ดี
มีน้ำมูกมีทิชชู่เช็ดน้ำมูกด้วยค่ะ
เป็น
เครื่องอะไรครับ โอ้โหเล่นปลาใช่ไหมฮะ อืมน้องเล่นด้วยอ่ะอ่า
ว้าว โดเดนแล้ว เขาทำอะไรอ่ะ ทำอะไรกันอ่ะ ยิงกันเหรอยิงยิงใครอ่ะลูก
ทำได้ดี
มีน้ำมูกมีทิชชู่เช็ดน้ำมูกด้วยค่ะ
เป็น
ลูกยังไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันปลิวลูกไม่เอา พี่ปื้มกำลังสนุกการเล่นทรายอยู่ลูก วันนี้เราอยู่ที่ร้านต้นกล้าศรีนครินทร์ยี่สิบสี่นะฮะ ก็ครอบครัวตัวเราพี่น้องสามกองนะฮะมาเที่ยวแล้วก็ทานอาหารกันนะครับอ่ะโอเคครับเราสั่งอะไรบ้างนะ มีเฟรนช์ฟราย พิซซ่าแล้วก็เค้กใช่ไหมอ่ะยิ้มปาก
ตอนนี้ผมอยากกินช็อกโกแลตจิ๋ว
อ่า
ช็อกโกแลตจิ๋ว
อืม
นี่ครับช็อกโกแลตจิ๋ว
ครับ
อันเหรอ
อืมโอเคอ่ะนะคุณพ่อขอชิมหน่อยนะฮะ
ชิมกัน
เค็มนะฮะ แก้วร้อยสี่สิบ คุ้มค่าร้อยสี่สิบ หอม โอเค
And I were in the match.
โอ้โห เล่นนะฮะ
เออพี่ต่อชัด
เอาปีนพี่ปีนได้ไหม อ๋อไต่เฮลิคอปเตอร์แล้วครับตอนนี้น้องก็ไต่เฮลิคอปเตอร์ นะฮะ โอ้โห อืม อ่า เออเครื่องบินนะครับต้องปลื้มต้องไต่เครื่องบินขึ้นนะครับ โอ้โห ปัดอืม อืม อาจจะไปปีนข้างบนสิไปปีนข้างบนมีอะไรโอ้ ปัดน้องไปปีนข้างบนนั่นมีอะไรอ่ะแล้วเราไต่ข้างไหนเป็นอะไรอ่ะ อืม อุ้ยนี่มีช่องอะไรด้วยเนี่ย
เพราะเอาไว้ขึ้นมาถ่ายรูป
นี่ไง โอ้โหท่านผู้ชมครับเป็นอุโมงค์ลับเลยนะฮะ
มันคือบ้าน
มันคือบ้านนะฮะโอ้โห ปีนได้ด้วยฮะท่านผู้ชมครับ
ฮัลโหล
น้องน้องปลื้มปวดเยี่ยวไหม
ปวดเยี่ยว
แม่ปวดเยี่ยวปะ ไปไปไปหาแม่ก่อนไป ไปเยี่ยวก่อนนะครับมาเล่นปะอุ้ย
เป็นอะไร
เอาไม่เป็นไรป่ะพาไปเยี่ยวก่อน ปวดเยี่ยว <laughs> ไปไปเยี่ยวก่อนไปลูกไปจะได้เล่นสบายๆเล่นไปกำหำไปมัน โอเคครับ โอ้โหพี่เพิ่มเปลี่ยนเสื้อผ้าทำไมฮะ จะไปเล่นน้ำเหรอ ว้าวกางเกงสวยมากเสื้อสวยมากเลย อ่ากระเป๋านะอ่า โอเค อ่า
ไหนอ่ะ เองเปียก เรียกได้เลยลูก
เปลี่ยนได้เลยเดี๋ยวก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเอา อ่า
มามาหาแม่นะ ไปพี่ปัดมา
อ่าพี่ปัดไปไป พี่ปัดไปเปลี่ยนเสื้อมา เดี๋ยวรอพี่ปัดก่อน อืม โอเครอพี่ปัดเปลี่ยนชุดก่อน พอดีทางร้านก็มีเสื้อให้เปลี่ยนนะฮะ อ่าเราเลยเปลี่ยนเสื้ออ่ะเปลี่ยนเกง อ่ะเปลี่ยนเกงนะฮะ อ่าดูน้องด้วยนะพี่ปัดนะ ไม่ถูกแล้วครับกระเป๋าด้านหน้า
อันนี้ออกมาก็ได้ลูกทำไมทำอ่ะ
อืม
ออกมา
ไปไปเล่นเสร็จมาแล้วก็ตะโกนหน่อยนะที่ไปแล้วอาบน้ำให้ มาไปดูพี่น้องปลื้มด้วยมา
โดนเท้าไปหรอกลูกเอาไว้นี่นะเขาทำไมเหรอ
พี่ปลื้มอยู่ที่สระน้ำแน่ป่ะเดี๋ยวพ่อตามไปเก็บภาพ อืม เอาละฮะ ขาขึ้นไปบนนั้นสินะครับมา ระวังลื่นนะระวังลื่น อย่าเอาแค่นั้นพอลูกปีนแค่นั้นพอ ครับพ่อให้อภัยลูก เอาติดคอติดคอเอา อืม อืมค่อยเคี้ยวค่อยเคี้ยว อืมอันนี้ก็มีความสุขกันเลยกินสิครับดูสิ ดูหน้าตา
ความได้จ้า ความได้จ้าเลยครับ
อืมกินเลย
เฮ้ยครับดูครับอันนี้อันนี้อันไหน ลองชิมดิ อืม อันไหน อันไหน